วัวขุนด้วยน้ำหมักเปลี่ยนผิวเป็นสีชมพู ครับพี่น้องผมใช้น้ำหมัก ผมใช้มาเกือบหนึ่งเดือนนะครับผลปรากฏว่า ผิวของวัวเขาเป็นสีชมพูนะครับพี่น้อง ก็ตามประสบการณ์แล้วหาว่าผิวเป็นสีชมพูก็คือ วัวเนื้อแดงนะครับพี่น้อง ผมใช้น้ำหมัก ที่ หมักด้วยเศษผลไม้นะครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปดูนะครับ นี่แหละครับพี่น้องเป็นวัวเลนะครับ พี่น้องดูตื่นเช้ามาเขาท้องเขาแน่นมากนะครับ แล้วก็เนื้อเขาออกสีชมพูนะครับพี่น้องดูใกล้ๆนะครับ นี่แหละครับ สีชมพูจริงๆนะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นหาว่าผลการทดลองครั้งนี้ได้ผลนะครับผมว่า ประสบความสำเร็จวัวขุนด้วยน้ำหมัก เปลี่ยนผิวเป็นสีชมพูนะครับ อันนี้วัวขาวนะครับเห็นชัดเจนนะครับ นะครับอันนี้เป็นแม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาดู อันนี้ค่อนข้างจะออกสีชมพูเหมือนกันนะครับพี่น้องครับผมเลี้ยงด้วย น้ำหมักนะครับ นี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องดูใกล้ๆนะครับ นี่แหละครับ พี่น้องดูเขากินนะครับพี่น้อง ผมกลัว วัวเขาท้องอืดนะครับ เพราะว่าเห็นตื่นเช้ามาเขาแน่นแบบนี้นะครับพี่น้องดู นะครับผมเลี้ยงด้วยฟางนะครับใช้ฟาง เอาพี่น้องมาดูน้ำหมักนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละครับน้ำหมัก ที่มีคุณภาพ ต้องมี ลักษณะนี้นะครับ อันนี้เป็นจุลินทรีย์นะครับที่ เขาเริ่มขยายตัวนะครับเหมือนใยแมงมุมอันนี้แค่หนึ่งคืนเองนะครับ เพราะฉะนั้นเหมาะมากในการเอาไปเลี้ยงวัวนะครับพี่น้อง อันนี้น้ำเชื้อของเขานะครับนี่แหละครับพี่น้องไม่เคยกดเลยนะครับตั้งแต่ ตั้งแต่หมักเพราะว่า มันมีฝา นี่นะครับเวลาใช้ก็ ตักเอาตัวนี้แหละครับ ลดแล้วฟางเขาจะนิ่มนะครับ แม่แก่ก็รดให้เหมือนกัน นี่แหละครับพี่น้อง ซึ่งเป็นเรื่องที่พิเศษมากนะครับหากว่าวัว ออกเป็นสีชมพูลักษณะนี้นะครับ ตามที่ประสบการณ์ผมเคยเลี้ยงนะครับ ให้กินขนมนะครับให้กินขนมกินของหวาน เนื้อวัวจะเป็นสีชมพูนะครับ คือเนื้อแดงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องคอยติดตามผลงานนะครับคลิปนี้แค่นี้นะครับสุดาฟาร์มเอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ